อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อืมกบแล้ว
ฉากหมดเลยเอ้า
อืม
กิน
อืมบุ๊ก มุมไม่ชัดเจนนะ มือมือมือทุกตัวเลย มือใครช่วยหน่อย
เดี๋ยวไม่ได้ฉาก
อืม
กินเลย
นะครับผมตอนนี้ทำวงกบเลย กบห้องน้ำครับผม
จบ
นะ เอฟ ซี เรียบร้อยเหรอ
อ่ะ
มา
เดี๋ยวเช็คก่อน
แล้วเรื่องไหนคิด
ทั่ว โอ้ ทั่วทั่ว โอ้ โอ้
ตั้งเหรอ
ได้ฉากเอ้าตั้งเลย
เดี๋ยว
ตั้งเลยนะ
ไหน
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะตั้งวงกบเลยนะท่าน เดี๋ยวใส่เลนวายก่อน จะตั้งวงกบเลย อืม อ่ะเดี๋ยวผมแตะไว้ ไปดิ
เออ
นี่หรอใส่นี่หรอ
เนี่ยเชื่อเชื่อใช่ไหม
ไหนไปไหน
เชื่อเล็กเล็กยาว
นี่บอก
เออเชื่อล่างล่างล็อกล่าง
ช่องกำนันดำซิ่งครับ
ไหนตรงไหน
นะ
วินาทีสำคัญครับติดตั้งประตูห้องน้ำ
ล็อกล่างล่างเลย
นี่บอก
เออเออเออ
นี่บอก
เอาแต่แต่คนนี้ก่อน
นี่ดูมุมไม่ย้อนแสง
โอเค
หามุมไม่ย้อนเนี่ย อืม
ดูไหม นะไหนไหนไม่ไม่หรอกน้ำน้ำ
ดำน้ำเหรอ
น้ำจับ เอาคนนี้ก่อนนะแต่แต่คนนี้ก่อน เออโดนมือป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ได้เป๊ะเลยเหรอ
เอ้ย
เอออย่าอย่าอย่าสู้อย่าสู้
เอ้ย
อย่าตีอย่าตี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
น่าจะอยู่แล้ว
เดี๋ยว
นิดนึง นิดนึง
ในปีปีทางทาง
โอเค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 
จับมันหน่อยจับมันหน่อย
นิดเดียวนิดเดียว
ไปดูตรงนู้นดิ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยจับมันหน่อย
โอเค
เดี๋ยวผมล็อกไว้เลยนะ
โอ้โห
เป๊ะเลยสองข้าง
เอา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 
แล้ว ตรงนี้ดูดิ ต้องเติมอะไรอีกไหม
เอา นุ่นนุ่นเลย
หมุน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 ฝั่งนี้ขึ้น
หมุนบอกโน่นโน่นกระดาษ
เอาฝั่งนี้ขึ้นนิดนึง
เอา
อะไรเอาเหล็กไหม
เด็กเด็ก
จะแบบน้ำประตู ไอ้วงกบประตูนะพี่
เจ้า
นะเช็คด้วย
ยังไม่ได้นะ
ฮะยังเหรอ
นี่เหรอ
ยัง
ต้องเอาอะไรใหญ่กว่านั้นนะเหล็กเลยไหม
มันข้างนี้นะพี่บ่าว
นะ
ต้องหมุนข้างนี้
เนี่ย
หมุนข้างโน้นพี่
เฮ้ย
หมุนหมุนข้าง
เรา
เฮ้ย
นี้ข้างนั้นออก
เนาะ
ใช่
โอ้
ผมว่ามันไปไกลกว่าเดิม
เออลองมันคนลองเหล็กมันหนาวะ
เหรอ
อ๋อลองลองเทสเหล็กเฉยๆเออ
ไอ้บ่าวย้ายคนนี้ดิ โอ้
ฮะยังไงนี่
นี่
ถูกแล้วถูกแล้ว
ยังไง
ลองพี่บ่าวดู
โอ้
มีการจะลองใจกันด้วยเหรอ
อ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นะ
นิดนึงนิดนึง
หมด
ใกล้เคียงก็พอแล้วมั้งว่า
เออทำดูมันน่าผิดมันเอียงมันน่าผิด
เอาหินเลยบอกกัน
ถ้าเอียงมามันจะ
ลำบาก
ดูมันเกยยากเลย
ขึ้นอีกขึ้นอีก อีกครับอีก
โอเค
เออเป๊ะเลย
อ้าวเป๊ะเลยล็อกนะ
เออ
เช็คเช็คเช็คดู
เฮ้ยอันนี้ล้มแล้ว
เหรอ
เอ๊ะ พอแล้วดูว่าอะไร
เหมือนกัน
เออเออ
อุ้ยร้อนเนาะ
เอ๊ะได้ไหมเอ๊ะ
อันนี้ได้ตัวนี้ได้แล้ว
เอา
ข้างข้างข้างอีกทีนึง
ทางนี้โอเค โอ้หนักเลยคนนี้หนักว่ะ
อะไร
ได้คันนี้ไม่ได้คันนี้ว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูดูดูสายตาเอา
สายตาเนาะ
เออ
เดี๋ยวข้างนี้ได้อยู่ บิดเหรอ
เอาหินออกก่อนเลย
เอาหินออก
มันได้คันนี้ไม่ได้คันนี้ เลยเราเลยเราเลย
สวัสดีนะฮะทุกท่านตอนนี้ก็ตั้งวงกบห้องน้ำนะครับ
เราเราเราเลย เอาเลยมันได้แล้วหน้าได้แล้ว
นะ
เออ
ตั้งวงกบ
ได้ไหม
อ่ะ
ห้องน้ำ
ยังไง
เอาดิ เอาเหล็กขึ้นก่อน
อืม
ไปไปไปออก อีกนึง อีกนึง อีก อีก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  เออเอาเลย เดี๋ยวเขายกนี่คนนี้ได้แล้ว
อืมพอยกปุ๊บ
เอาคนนี้ได้แล้ว
มันไปเรื่อย
เออ เดี๋ยวคนนี้เขาเขายกเอา คนนี้เอา
สิติดตั้งวงกบ
โอ้
วงกบประตูห้องน้ำ พ่อก็ไม่รอช้าครับเตรียมพรมน้ำแล้วเนี่ยพรมน้ำ
เตรียมฉาบแล้ว
เออ
เตรียมขึ้นปูนนะ
จับแล้วครับ
ส่วนที่เหลือนะ
โอเคผมจะได้
โอเค
ตัดตรงนี้นะตรงนี้
อ่ะโอเค
มาละ
ได้ปะ
เออ
ได้อยู่เนาะ
เออ เดี๋ยวเลย
อืม
คันนี้มันอาจคันนี้มันเล็กเท่ากันนะ
เราไอ้นี่ไหม
คนนี้ได้คนนี้ไม่ได้ฮะ
เจาะรูแล้วก็เอาฟุกลงเลยไหม
เออ อืม
มันจะได้ไม่ขยับไปเยื่อนเลย
นี่
ไม่ได้ตรงนี้
เดี๋ยวดูดู
ตรงนี้ลง
ดูดู นี่ทำได้คันนี้เดี๋ยวพอมันเล็ก
เอาเอาอันนี้เอาพี่บ่าวค้อนค้อนใช่ปัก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 เอานี่
เอ๊ะเอ๊ะ
มามาลองปักปักดูสิ
เอ๊ะ ไอ้ที่อะไรเอา
ใกล้เคียงตัวนี้ใกล้เคียงอยู่
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
อ่ะโอเคแล้วคุณช่วย
โอเค
ลุยต่อได้เลย
เท่ากัน
เออเอา
อันนี้เท่ากันสองข้างแล้ว
มันดูทำดู ได้คันนึงได้คันนึงเลย
อืม
ตอนนี้เท่ากันแล้วพี่บ่าว
โอเคครับทุกท่าน
นะ โอเค
เท่ากันสองข้างเลย
ก็เบื้องต้นนะ
เดี๋ยว
ในคลิปเดียวนะเอาวงกบเลย
ได้ไหม
ตั้งวงกบ
เออ
ได้ไหม เยี่ยมว่ะ
นะยาวๆเลยครับผมบอกวันนี้สวัสดี
ใจเย็น
เอามา
ครับ
แต่ว่ามัน
เอาอีกหน่อยเนาะ
มันไม่ตรงอ่ะ
อืม
มันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรงเท่ากันสองข้าง
เอาอีกหน่อยวะเนาะ
อีกสักหน่อยก็ได้
อืมเนาะ
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียง
โอเค
ใกล้เคียง
โอเคเดี๋ยว
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
นี่ดูดิ นี่เลย
เออเดี๋ยว
อุ้ย
เอา
เฮ้ยเหล็กมันเบี้ยวเหรอทำไมตรงนี้มันได้
เล็กเล็กไม่เล็กมันเออ
นี่ตรงนี้มันได้นะ
โอเค
เหล็กเหล็กมันโกง
โอเคเล็กไม่ได้
เป็นที่เหล็ก เหล็กโกง
ดูเอาสายตาหน่อย
เอาใส่ที่เหล็กไม่ได้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยว
นี่คราวนี้ได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวไม่ได้
เออ
ด้านในด้านนอกไม่เท่ากัน โอเค เป็นนาทีสำคัญนะผมวงกบประตูห้องน้ำนะติดตั้งขึ้นไปแล้วนะผม
คือเหล็กมันไม่เท่าเนาะ
ประตูห้อง
เราดูขอบไม่ได้
เหล็ก มันเท่าเออดูด้วย
ขอบด้านนอกเท่าด้านในไม่เท่า
เออเอา
ขอบด้านนอกเท่าด้านในไม่เท่า
เดี๋ยวเราก็ดูสายตาด้วยมันเหล็กมันไม่ได้
สลับกันใช่อาศัยสายตาช่วยเอา
อืม
พอก็ไม่รอช้านะนี่เตรียมฉาบแล้วนะพ่อ
ครับผม โอเคครับ
ยอดเลย
พอก็ไม่รีรอนะเราเพีย
คาดว่าน่าจะได้เสร็จอยู่นะงานฉาบวันนี้ ซึ่งเดี๋ยวพี่บ่าวก็จะรีบก่อเนาะรีบก่อเผื่อว่าช่วงเย็นจะได้ขึ้นปูนทันฉาบ
อ่า ใช่ ใช่ อันนี้ก็ซิก็รู้แล้ว
เนาะเดี๋ยวถ้าก่อเสร็จก็สุดยอดเลย
เออฉากพวกนี้ค่อย
เพราะอิฐเป็นอิฐเป็นร้อยก้อนเนี่ยโอ้กว่าจะก่อเสร็จไม่ธรรมดานะ
ว่ากัน อืม ครับผม
น่าจะปวดหลังพอสมควร
ใช่ อ๋อบอ
เฮ้ยเสียงใครมา
โอ้มันจะโตงามเลยโอ้
แต่งตัวสวยจังวันนี้
โหวันนี้แต่งตัว <coughs>
พี่เล็กไง
นะ เอาเนี่ยเสียนะ
ไม่ตัวทึ่งใส่ตัวหน่อยได้เพราะว่าผมตีรับหัวซื่อๆทึ่ง
เอาน้อยไม่ได้มันต้องมันต้องเท่ากันบนหลัง
เหรอ
มันต้องตีสองข้างนะ เนี่ยมันบอดสองข้างอ่ะ
ข้างๆอ่ะ
เออ
งั้นก็ตัวนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันใหญ่กว่าเอาตัวนี้แหละ
มันใหญ่เกินเนาะ
เออ
ต่อกันเอา
เหล็กมันไม่เท่ากัน
เออนั่นแหละเอาเดี๋ยวสองตัวเลย
ไอ้ต่อเอาตัวนั้น
ถ้าใหญ่ก็คือต้องใหญ่สองตัวบอก
ใช่เพราะมันต้องสองข้างขึ้นไปความเร็วเลย
ถ้าเล็กก็เล็กสองตัว
เออ ผมว่านะ
อืม
อืม
เฮ้ยทำไมดีดออกวะ
<laughs> ว้าวแต่งตัวมันนี่คือพูดพูดใช่ป่ะ
เด็กไม่เท่ากันโอ้อะไรดูก่อน
เออทำไมแต่งตัวสวยมาจากไหนแม่
โอ้แต่งตัว คุณพ่อจำได้หรือเปล่านี่
แม่คุณเอ้ย
<coughs> โอ้
สวยสวยสวย
เนาะ <coughs>
มา โอ้สองเพียบเลย
อืม
น้องหมาดีใจใหญ่เลยเสบียงเยอะ
มาพ่อมา
เดี๋ยวสิ
โอ้ยเอาสีมาทาเลย เอาสีเอาปืนทาสีดูวะ เอาปืนทาสี
เหรอ
สีเหลี่ยมมัน
ที่ที่ ที่คนที่คนสี
เนี่ยปลามันตกเห็นมัน
เหลื่อมตา
อืม
ตาเล็กไปเสียบบอกหรือเปล่าทำฟุกบ่
เออ ไม่ เชื่อมทางเลยเวลากันบล็อกเลยกันรถ
อ๋อเชื่อมเชื่อมกันมันเลื่อน
เออ
โอเค
ดูว่ามัน
เรามีตู้คนกินด้วยวะ
ฮะ
ตู้คนกินมีป่ะ
ปูคอนกรีตผมไม่เห็นนะ
เดี๋ยว เอาให้ยัง
ไม่เอาก่อนเลย
โอเคนะจี
ต่อ
งานก็หลักๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะลุยก่อน
คลิปนี้ได้ ก็ พ่อนะครับฉาบนี่คือ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม
สบาย
สวยมาก
เหล็ก
วงกบประตูห้องน้ำเสร็จ
เออ
เหล็กมันคนละไซส์เลยสามตัว
แล้ว สวยงามมากเลย นี่
เดี๋ยว ไปได้เลยนะไปได้
แก้ตัว
นอนไปเลย
แก้นี่
นอนตอนเด็ก
เอาตัวใหญ่นี่มันก่อน
เออไปเลย
เนาะ
อืม
อืม
ไปเลย ทำหนักมันก็จะขึ้นดอก
อืม
ใส่เรื่องกับบ่าวโซ่ มันจะมันเยอะอยู่ อืม อืม ว้า จบแล้ว เขา